บ้านหน่อยแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับ
วันนี้เราเจอกับหยกมงคลอ่ะนะ
ครับ
ไม่เคยชก
ไม่ครับ
แม่เขาเจอเขาเราวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
นิดหน่อยครับ เกินนิดหน่อย
เกินไปเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
ผ่านแล้วนะ
ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเกียรติจำรูญครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสี่ครับ สิบเจ็ดครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
เจ็ดสิบแปดสิบครับ
เจ็ดสิบแปดสิบสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะสอง เอ้ย แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ยกไปร้อยสิบครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบ
ครับ
คุมกิโล
คุมสามสี่โลครับ
เราเจอกับไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เป็นไงบ้างเราเห็นคลิปเขาไหม
หยกมงคล ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
คล้ายๆนะความสูงความยาวน่าจะไล่เลี่ยนะ
ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ทราบเรียบ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็เตือนเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกันหน่อยทางบ้าน
สวัสดีครับหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์ครับ
วันนี้เจอกันยอดขุนพลนะนะวันนี้เท่าไหร่ร้อยสิบ
ร้อยสิบครับ
เมื่อกี้ลองสอบเซิร์ฟเซิร์ฟเลยเกินเท่าไหร่
เกินจุดห้าครับ
เจ็ดห้านะเราไปซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับ
กี่วัน
ก็สามสี่อาทิตย์ครับ
มาอยู่เพชรยินดีกี่ไฟต์นะ
ไฟแรกครับ
ไฟต์แรกนะเมื่อก่อนอยู่ซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่อุบลครับ
อุบลนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
มวยเข่าครับ
อ่ะเขาเจอเข่าในวันนี้
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสี่ครับ สิบหกครับ
ชกมารวมๆห้าสิบไฟต์สามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ห้าสิบกว่าใบครับ ชนะทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดร้อยสิบครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบคุมกิโลได้ร้อยสิบนี่
ก็สี่โลครับ
ก็ไม่เยอะนะแต่สบายสบายเป็นไงลูกเมื่อเช้าเดินสวนไอ้คู่ต่อสู้ยังใครสูงกว่า
ก็เท่าๆกันครับ
เท่าเท่ากันนะแต่ไม่เคยชกด้วยกัน
ครับ
อ่ะวางแผนยังไงเจอวันนี้เจอเข่ากับเข่านี่ใช้จังหวะไหน
ไปเรื่อยครับรอแรกเขาเลยครับ
อ่าฮะเอาลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในอุบล
ฝาก เอฟ ซี นะครับฝากเชียร์หยกมงคลนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายครับ